สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้นะคะลิกก็จะมาอัปเดตนะคะสกินแคร์ที่ใช้อยู่ณตอนนี้เลยนะคะ คือมีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยเคยขอกันมาแบบนานมากแล้วว่าให้อัปเดตให้ดูหน่อย อยากรู้เนี่ยว่าใช้อะไรบ้างในแต่ละวันนะคะลิกก็เลยจะมาพูดคุยนะคะ เรียงลำดับขั้นตอนเลยว่าแต่ละวันเนี่ยลิกใช้อะไรบ้างนะคะ ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยนะ ก็วันนี้มีทั้งหมดสอง part นะคะด้วยกันนะคะ คือมีสกินแคร์หน้าแล้วก็สกินแคร์ตัวนะคะ ยังไงเดี๋ยวไปดูเลยละกันค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะเรามาในส่วนของหน้าก่อนนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ คือการทำความสะอาดผิวหน้านะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แต่งหน้านะคะ หรือว่าแต่งหน้าเนี่ยลิกก็จะทำอย่างเงี้ยทุกวันนะคะ คือเราไม่รู้ว่าระหว่างวันเนี่ยเราไปเจอฝุ่นอะไรมาบ้าง แล้วก็เจอเหงื่อเงี้ย มันก็จะสามารถที่จะทำให้เกิดการอุดตันได้ แล้วก็ทำให้เป็นสาเหตุของการเป็นสิวได้นะคะ ลิกก็เลยจะแบบเน้นมากในการทำความสะอาดผิวหน้านะคะ ก็อันนี้นะคะเป็นตัวแรกที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะ เป็นของ Three นะ เป็น cleansing oil นะคะ อันนี้เนี่ยพอดีว่าเพื่อนให้มานะ ถามว่าส่วนตัวเนี่ยจะซื้อใช้ไหม ไม่ซื้อนะ เพราะมันแพงเกินไปนะคะ ปกติเนี่ยลิก็ใช้ไอของ Biore Cleansing Milk นะคะนั้นเป็นไอที่ชอบมาก แล้วก็ใช้แบบหมดไปหลายขวดแล้วนะ ก็อันนี้คือมันยังมีอยู่ก็เลยแบบใช้ให้มันหมดก่อนนะคะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนแรกเลยคือลิจะนวดนะคะ นวดหน้าทั้งหน้าแล้วคือแบบ warm นะคะ warm ผิวหน้าเพราะว่าไอตัวนี้เนี่ยมันเป็น oil แล้วเนื้อมันค่อนข้างที่จะใช้ง่ายมาก แล้วมันจะมีแบบ ความเป็นน้ำนมออกมานะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกแบบเออมันนวดหน้าแบบสบายดี แล้วก็ผ่อนคลายผิวดีนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันล้างเครื่องสำอางออกได้แบบประมาณนึงนะ คือไม่ได้ล้างเกลี้ยงมาก เพราะว่าลิเคยทดสอบเอาแบบสำลีแล้วก็ชุบกับ cleansing water อะเช็ดต่อจากอันเนี้ยมันยังมีแบบพวกรองพื้นมาสคาร่าหลงเหลืออยู่ลิก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการล้างแบบล้างแบบไม่ต้องเก็บรายละเอียดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยอืมถ้าแบบล้างให้แบบเน้นแบบสะอาดหมดจดนะ คือต้องใช้พวก cleansing water ต่อนะคะ หลังจากที่ลิกนวดหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะลิกก็จะยังไม่ล้างน้ำเปล่านะลิกก็จะตามด้วย cleansing tissue นะคะ เป็นของ The Saem อันนี้นะคะ คืออันนี้เนี่ยมันเป็นทิชชู่เปียกที่ลิกชอบมากๆ เพราะว่ามันราคาไม่แพงแล้วก็มีหนึ่งร้อยแผ่นนะ คือมันใช้คุ้มแล้วไอตัวทิชชู่ของเขาเนี่ยมันมีความนุ่มนะคะ คือใช้แล้วมันไม่ระคายเคืองผิวนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาอะไรไปถูหน้ามากๆ มันทำให้หน้าเรามีริ้วรอยง่ายขึ้นใช่ไหม แต่อันนี้เนี่ยคือมันแบบเออมันนุ่มแล้วก็อ่อนโยนดีนะคะลิก็เลยแบบว่าชอบใช้นะ ก็อันนี้เนี่ยจะใช้เช็ดนะคะ เช็ดให้ทั่วหน้าเลยนะคะ เป็นการเก็บแบบรายละเอียดอะไรเงี้ยอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะใช้ทิชชู่เปียกแผ่นใหม่นะคะ ชุบกับ cleansing water นะคะ ที่ใช้ตอนนี้ก็คือเป็นของ Bifesta นะ เป็นสูตร acne นะคะ ก็จริงๆเนี่ยใช้สูตรไหนก็ได้ แต่ว่าสูตรนี้เนี่ยจะเหมาะกับคนที่เป็นสิวอะไรเงี้ย แล้วก็ผิวแพ้ง่ายนะคะ คือ cleansing ของ Bifesta เนี่ยลิกใช้หมดไปหลายขวดแล้ว เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ล้างเครื่องสำอางได้แบบหมดจดจริงๆ แล้วก็สะอาดนะคะ ไม่ระคายเคืองผิว แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะ เวลาที่เราเช็ดดวงตาอะไรเงี้ยพยายามอย่าให้น้ำมันเข้าตา ว่าถ้าเกิดเข้าเนี่ย มันจะมีอาการแสบนิดนึงนะคะ ก็อยากให้ระวังด้วยนะคะ หลังจากที่ล้างหน้าด้วย cleansing เรียบร้อยแล้วนะคะ ลิกก็จะทำการสครับปากรอนะคะ ระหว่างที่ใช้โฟมล้างหน้าใช่ไหม ก็ตอนนี้ที่ใช้อยู่นะคะ เป็นของ e l f อันนี้นะคะ ก็ เป็น Lip Exfoliator นะคะ เขาจะเป็นสครับแบบนี้นะคะ เขาจะมีความแบบหยาบดีแล้วก็มันช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วแบบให้มันหลุดออกไปแล้วก็ทำให้ปากนุ่มมากนะคะ เวลาที่เราทาลิปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ทาลิปง่ายแล้วก็ แบบไม่เป็นคราบแล้วก็ปากไม่แห้งแตกนะคะ ก็แนะนำนะมันเป็นอะไรที่แบบว่าราคาไม่แพงด้วยนะ ระหว่างที่สครับปากรอนะคะลิกก็จะทำการล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้านะ ซึ่งตอนนี้ที่ใช้อยู่เลยนะคะ เป็นของ Sulwhasoo นะคะ เป็นสูตร Snow White อี เอ็กซ์ นะคะ ก็ไอ้รุ่นนี้เนี่ยมันเป็นสูตรที่ช่วยในเรื่องให้ผิวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ผิวสม่ำเสมอขึ้นนะคะ คือลิกชอบโฟมของเขาเพราะว่าโฟมของเขาเนี่ยมีความนุ่มมากแล้วก็ไม่มีฟองเยอะนะคะ แล้วแบบให้สัมผัสที่เนียนนุ่มกับผิวหน้า แล้วเวลาที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยมันยังคงความชุ่มชื้นกับผิวหน้าอยู่คือหน้าไม่แห้งเลย แล้วก็รู้สึกว่าหน้านุ่มอะไรเงี้ยคือแบบชอบมากๆแนะนำนะถ้าเกิดว่าใครอยากได้โฟมล้างหน้าที่ช่วยเรื่องให้ความกระจ่างใสนะคะ ขั้นตอนล้างหน้าผ่านไปนะคะ มาที่ขั้นตอนการบำรุงบ้างนะคะ อันดับแรกที่จะใช้เลยนะคะ เป็นการใช้โทนเนอร์นะ ซึ่งอันนี้เนี่ย recommend มากถ้าเกิดว่าใครมีรูขุมขนกว้างนะคะ แล้วก็เป็นสิวอยู่นะคะ ก็อันนี้นะคะเป็นของ Avene นะคะ เป็นโลชั่นแล้วก็โทนเนอร์นะ คืออันนี้เนี่ยเขาเป็นสูตร Cleanance นะคะ เขาทำมาเพื่อคนที่มีแบบผิวแพ้ง่ายแล้วก็เป็นสิวนะคะ แล้วก็มีรูขุมขนกว้างนะ อันนี้เนี่ยลิกใช้เพราะว่าลิกแบบอยากให้พวกรูขุมขนเนี่ยกระชับขึ้นนะคะ แล้วแบบพอใช้ติดต่อกันมานานๆเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ารูขุมขนเนี่ยกระชับขึ้นจริงๆนะคะ หลังจากที่ลงโทนเนอร์แล้วนะคะลิกก็จะตามด้วยเซรั่มนะคะ เจ้าเดิมนะ เป็นของ Sulwhasoo นะคะ First Care นะคะ Activating Serum EX นะคะ แนะนำไปหลายคนมากๆ แล้วเขาบอกว่า เขาแบบเป็นสิวอยู่ใช่ไหม แล้วพอเขาใช้ Sulwhasoo เนี่ยเขารู้สึกว่าสิวลดลง ซึ่งจริงๆไอเซรั่มอันเนี้ยเขาไม่ได้ช่วยเรื่องสิวนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าพอสภาพผิวหน้าของเราเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นนะ มันก็เหมือนกับไปช่วยปรับสมดุลผิวหน้าเราให้อะไรๆมันก็ดีขึ้นอย่างเงี้ย สิวมันก็เลยแบบลดลงได้นะคะ ก็แนะนำละกันถ้าเกิดว่าใครที่อยากหาสกินแคร์ดีๆสักอันแล้วก็บำรุงนะคะ ถ้าเกิดว่าคิดว่าราคาสูงไปนะคะ ก็ลองหาดูในเน็ตนะ มันจะมีแบบร้านที่เขาขายพวก tester ขนาดทดลองอะไรอย่างเงี้ย ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยกว่าบาท สองร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ย ลองใช้ดูก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบแล้วค่อยซื้อขนาดจริงนะ หลังจากที่ลงเซรั่มของ Sulwhasoo เรียบร้อยนะคะ ลิกก็จะตามด้วยน้ำตบนะคะ อันนี้นะคะเป็นของ Sena นะคะ marine plankton เป็นน้ำตบสัญชาติเกาหลีเลย คือเป็นลูกรักคนใหม่ของลิกตอนนี้เลยนะคะ ก็เวลาใช้เนี่ยลิกก็จะใช้หยดใส่สำลีสัก สองสาม หยดนะคะ แล้วก็ tap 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 ให้ทั่วหน้าเลยนะคะ เพราะว่าลิกรู้สึกว่าเวลาใช้สำลีแบบแบบซับกดกดไปรู้สึกว่ามันแบบน้ำตบมันซึมเข้าผิวดีอะแล้วมันติดกับหน้าดีก็เลยแบบชอบใช้นะคะ ก็อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้อ่าน review นะคะ เดี๋ยวตามไปอ่านได้นะ ลิงก์ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากลองใช้นะ อันนี้เนี่ยมันจะช่วยเรื่องให้ผิวแข็งแรงขึ้นจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่า Sulwhasoo แพงไปใช้ของ Sena แทนก็ได้นะ เพราะว่า มันให้ผิวที่แข็งแรงเหมือนกันเลย แล้วก็ราคาถูกกว่านะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะ ก็ลองหาใช้ดูแล้วกันนะคะ ใช้แล้วแบบจะรู้สึกได้เลยว่าผิวหน้ามันแบบนุ่มขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะ แล้วก็แต่งหน้าง่ายขึ้นด้วยนะคะ แต่งหน้าไม่เป็นคราบด้วยนะ ผิวมันแบบนุ่มๆดีอะเด้งๆดีนะคะ ชอบมาก ก็อันนี้เนี่ยที่ใช้แล้วแบบชอบมากๆเลยนะคะ เป็นของ Q นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น Dark Spot Solution นะ อันนี้เนี่ยนำใครไปทุกคนก็บอกแบบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าลดรอยดำได้ดีจริงๆนะคะ แบบมันลดแบบจางเร็วมากเลยนะ แต่ว่าราคามันค่อนข้างแพงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีงบลิก็แนะนำอันนี้นะคะ เวลาใช้ลิก็จะใช้ หนึ่งถึงสอง หยดนะคะ ทาให้ทั่วหน้าเลยหรือว่าจะแต้มเฉพาะจุดก็ได้นะคะ ซึ่งมีของที่ถูกและดีเหมือนกันนะคะ บางครั้งเนี่ยลิก็ไม่อยากให้คิวเนี่ยหมดเร็ว ก็จะจะสลับใช้กับสองอันนี้นะคะ ตอนนี้ที่มีนะคะก็คือเป็นของ Tomei เซเว่น in วัน นะคะ แล้วก็ของ Diana Plus นะคะ Tomei เนี่ยจะช่วยลดสิว ลดรอยดำได้ดีมากเหมือนกันนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะ ส่วน Diana Plus เนี่ยก็จะช่วยแบบลดสิวได้ แล้วก็รอยดำได้ แต่ว่าใช้เวลานิดนึงนะคะ แต่ก็เห็นผลเหมือนกันนะ คืออันนี้เนี่ย Diana Plus มีขายที่เซเว่นนะคะ Tomei มีขายที่ซูรูฮานะคะ ก็หามาใช้ดูถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบสกินแคร์ที่ช่วยลดรอยดำแล้วก็ลดสิวนะคะ คือแบบมันเห็นผลจริงๆนะคะ แต่ว่าใช้เวลานิดนึงนะ หลังจากที่ลงสกินแคร์ลดรอยดำแล้วนะคะ ลิก็จะตามด้วยครีมอันนี้นะคะ เป็นเซรั่มของ Smooto นะ อันนี้เนี่ยมีขายในเซเว่นนะคะ ก็อันนี้เนี่ยจะคือลงบางๆนะคะ ให้ทั่วหน้าเลย เพราะว่าลิชอบเนื้อของเขามาก เพราะว่าเนื้อเขาเนี่ยมีความแบบชุ่มชื้นดี แล้วก็เกลี่ยง่าย แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ต้องใช้ติดต่อกันหลายๆซองนะ ถึงจะเห็นผลว่ามันช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นนะคะ ก็เป็นอะไรที่ recommend อีกอันนึงเลยนะคะ เพราะว่ามันช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นได้จริงนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็คือการลงกันแดดนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ออกบ้านนะคะ ก็ต้องทากันแดดทุกครั้ง เพราะว่าเราเจอแสงคอม แสงมือถือ แสงไฟอะไรเงี้ย มันก็ทำให้หน้าเราหมองคล้ำได้นะคะ ตอนนี้ที่ลิกใช้อยู่นะคะ เป็นกันแดดสูตรน้ำอันนี้นะ เป็นของ Mizumi นะคะ เป็นกันแดดที่ดีที่สุดมากๆเลย แล้วคือมันเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่าย ผิวเป็นสิว ผิวทำเลเซอร์มาอะไรอย่างเงี้ย คือเนี้ยใช้ยังไงก็ไม่แพ้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นกันแดดสูตรน้ำที่ไม่มีเคมีเลย ไม่มีพวกพาราเบน ไม่มีสารกันแดดที่แบบเป็นเคมีอะไรอย่างเงี้ย คือลิกประทับใจตรงที่ว่ามันเนื้อบางเบามาก แล้วเกลี่ยง่าย แล้วก็ไม่ทิ้งความมันบนใบหน้า เพราะว่ากันแดดบางอันเนี่ยจะทิ้งความมันบนใบหน้าแล้วแบบมันเป็นคราบ พอเป็นคราบแล้วมันแต่งหน้าต่อแล้วมันแบบไม่สวยเลย แต่เนี้ยไม่เป็นนะคะ คือมันทาแล้วแบบเกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมเร็ว แล้วก็ไม่ทิ้งความมันเลย ทำให้แบบการแต่งหน้ามันแต่งหน้าง่ายขึ้น แล้วก็ไม่เป็นคราบนะคะ ก็เลยแบบชอบมากๆนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายในการบำรุงผิวหน้านะคะ ลิก็ใช้สเปรย์น้ำแร่นะ ก็ตอนนี้ที่ใช้อยู่มีอยู่สองอันเลยนะคะ แล้วก็อยากแนะนำมากๆ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้สเปรย์น้ำแร่ที่ช่วยลดสิวได้ แล้วก็ช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้านะคะ ก็อันแรกนะคะเป็นของ อาร์ เอ นะคะ ไอสูตรนี้เนี่ยมันจะช่วยปลอบประโลมผิวนะคะ ให้ผิวแข็งแรงขึ้น แล้วก็ ช่วยยับยั้งพวกแบคทีเรียที่มันทำให้เกิดสิวได้นะคะ แล้วอยากบอกว่าสเปรย์ของเขาเนี่ยละอองละเอียดมากๆนะคะ ละเอียดจริงๆนะคะ อีกอันนึงนะคะที่พกอยู่ตอนนี้แล้วก็พกประจำนะ เพราะว่ามันขนาดขนาดจิ๋วดีนะคะ ก็เป็นของ freshdrop นะ เป็นสเปรย์น้องมะเขือเทศนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีสเปรย์ที่ละอองละเอียดมากนะคะ แล้วก็เอ่อช่วยแบบยับยั้งพวกสิวได้อะไรเงี้ย สิวที่เกิดใหม่อะไรเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่ามีสารสกัดจากมะเขือเทศด้วย ก็จะช่วยเรื่องให้ผิวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ผิวชุ่มชื้นขึ้นนะคะ ก็แนะนำนะ อันนี้มีขายที่ EVEANDBOY นะคะ จะมีอยู่แค่ที่เดียวนะ ส่วนอันนี้เนี่ยมีขายตามบูธแล้วก็วัตสันนะ ก็แนะนำนะคะ ก็มาในส่วนของการบำรุงผิวตัวกันบ้างนะคะ อันดับแรกที่ลิกใช้เลยนะคะ ก็เป็น oil spray อันนี้นะคะของ Sanctuary นะคะ อันเดิมเลยที่พูดถึงบ่อยเลยนะคะ ก็อันนี้เนี่ยจะเป็นอันดับแรกเลยคือใช้หลังอาบน้ำนะคะ เช้าเย็น ก็มันเป็น oil ที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวดีมาก แล้วก็ทำให้ผิวแบบดูนุ่ม แล้วก็ไม่แห้งกร้านนะคะ แล้วเป็น oil ที่ซึมเข้าผิวเร็ว แล้วก็ไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้ที่ผิวเลยนะคะ อันนี้นี่คือแบบ แนะนำมากถ้าใครที่ชอบทา oil แต่ว่าไม่ชอบให้แบบมีความมันบนผิวอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำอันนี้นะคะ หลังจากที่ทา oil เรียบร้อยแล้วนะคะ ลิกก็จะตามด้วยอันนี้นะคะ เป็นของ Verena นะคะ เป็นสูตร Kawii vink gluta serum นะคะ เขาจะเป็นสกินแคร์ที่ช่วยเรื่องให้ผิวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ลดความหมองคล้ำได้นะคะ อันนี้เนี่ยลิกชอบมากๆเพราะว่ามันช่วยให้ผิวดูแบบกระจ่างใสขึ้นนิดนึง แล้วก็เนื้อครีมเนี่ยมีความนุ่มละมุนมาก แล้วก็ซึมเข้าผิวเร็วมากๆ แล้วไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้เลยนะคะ ก็เลยแบบค่อนข้างชอบเลยนะคะ อันนี้รู้สึกว่าราคา หนึ่งร้อยกว่าบาทนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ มันก็ไม่แพงนะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะตามด้วยครีมที่เป็นแบบ body lotion อันนี้นะคะ เป็น Milk Milk body lotion นะคะ เป็นน้ำนมวัวฮอกไกโดนะคะ คือมันเป็นครีมที่ช่วยให้ผิวนุ่มมาก แล้วก็ผิวแบบชุ่มชื้นมากๆนะคะ อันนี้เนี่ยลิจะโบกตอนกลางคืนหนาๆเลยแล้วตื่นมาเนี่ย ผิวมันจะแบบว่านุ่มจริงๆค่ะ นุ่มแบบนุ่มมากๆ ไม่แห้งกร้านนะ อันนี้เนี่ยมีที่ EVEANDBOY นะคะ รู้สึกว่าราคา สามร้อย นิดๆนะ แล้วแบบมันปริมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร คือคุ้มมาก คือใช้แบบนานแล้วยังไม่หมดเลยอะคือใช้ดีจริงๆนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือการทากันแดดนะคะ คือเป็นเจ้าเดิมนะคะ Banana Boat นะคะ สูตรอะโลเวล่าอันนี้นะคะ ก็จะทาในช่วงที่อยู่บ้านตอนเช้าอะไรเงี้ย คือกลางคืนไม่ได้ทานะคะ แต่ว่าจะทาตอนช่วงเช้า แล้วก็อยู่บ้านหรือว่าออกข้างนอกอะไรเงี้ย ก็อย่างที่บอกกันนะคะ เป็นกันแดดที่ดีอันนึงเลย แล้วก็ช่วยกันแดดได้ดีมาก แล้วก็ไม่ไม่เหนียวเหนอะหนะดีนะคะ คือเนื้อมันโอเคมากๆเลย ก็เลยแบบใช้แบบมาหลายหลอดแล้วนะ เอาละค่ะ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับการอัปเดตสกินแคร์ที่ใช้อยู่นะตอนนี้นะคะลิก็หวังว่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ สงสัยอะไรอยากรู้ว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยซื้อได้ที่ไหนบ้างนะคะ แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะ คอมเมนต์ถามกันได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะ หรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ถามกันมาได้เลยนะคะ หรือว่าจะไปคุยกันได้ที่ Facebook ก็ได้นะคะ เดี๋ยวลิจะลิงก์ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่เข้าติดตามชมค่ะ บ๊ายบาย